ไปกันที่แม่สาย
โอ้โหสถานการณ์แม่สาย
คนแม่สายเขาไม่ทนละ
ค่ะ
เขาเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการละ
ใช่แล้ว
เออที่จริงนะคนแม่สายเขารวมตัวกัน เขาจะประท้วงทางรัฐบาลไทยและรัฐบาลเมียนมานั่นแหละ เพราะเพราะไม่ใช่ไม่ใช่มลพิษจากทางฝั่งประเทศไทยเท่านั้นนะ
แต่ฟังเมียนมามันก็หนัก
มันยังมีมลพิษ จากทางฝั่งเมียนมาเผลอๆจากทางฝั่งเมียนมานี่หนักกว่า
หนักกว่าบ้านเราใช่แต่ว่ามันพื้นที่รอยต่อ
โอเคปรากฏว่าเขาจะเดินไปประท้วงที่ด่านแม่สาย
ค่ะ
เดินไปนิดเดียวต้องถอยโกรธกลับบ้านเลยเพราะ
เพราะว่า
เพราะแถวแถวด่านแม่สาย
โอ้โห
PM สองจุดห้า
รู้ไหมเท่าไหร่
ทะลุห้าร้อยสี่สิบสามไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
เดินไปนี่นะไม่ใส่หน้ากากหรือใส่นี่ก็ยังไม่รอดเลยนะ
เอางี้เอางี้มาตรฐานของ PM สองจุดห้า ต้องไม่เกินห้าสิบใช่ไหม
PM สองจุดห้า ห้าสิบ ค่ะ
ปรากฏว่าแถวแถวด่านแม่สายจังหวัดเชียงรายห้าร้อยสี่สิบสามไมครอน
ห้าร้อยกว่าค่ะ แล้วจะยืนยังไงอะจะอยู่ยังไงอะ
ถอยเลย โอเค เราจะ มานั่งไล่เรียงสถานการณ์ มลพิษแถวแถวเชียงรายกันสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะสถานเนี่ยเช็คนะคุณดนัยพิษเชียงรายเนี่ยจะมียาวไปถึงหนึ่งเมษาเลยนะยังเจออีกหลายวัน
ต่อไปนี้ต่อไปนี้ต่อไปนี้คือสถานการณ์เช้านี้ที่จังหวัดเชียงเชียงรายเอาขึ้นจอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สามอำเภอที่เจอหนัก
บนสุดบนสุดตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ๆค่ะ
ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา
หกโมงเช้านะคะถ้าเป็น เอ คิว ไอ เจอไปห้าร้อยสิบสามถ้า PM สองจุดห้า เจอไปสี่ร้อยสามค่ะ
ฟังให้ดีมาตรฐาน เอ คิว ไอ มันต้องไม่เกินร้อย ทะลุไปที่ห้าร้อยสิบสาม
ค่ะ
PM สองจุดห้า มาตรฐานไม่เกินห้าสิบมันทะลุสี่ร้อยกับสาม
ห้าสิบ ทะลุมาก
ถัดไปคือตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยี่สิบแปดมีนาเวลา
อันนี้หนักสุด เวลาหกโมงเช้าวันนี้นะคะ เอ คิว ไอ อยู่ที่หกร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะแต่ถ้า PM สองจุดห้า อยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โหสูงปี๊ดเลยอะ
ย้ำนะ เอ คิว ไอ ต้องไม่เกินร้อยนะแต่นี่ทะลุหกร้อยสี่สิบเจ็ดนะ
ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง PM สองจุดห้า ต้องไม่เกินห้าสิบนะนี่ทะลุห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะ
ไม่รู้จะทะลุไปไหนละ
ไปอีกจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งอ๋ออ๋อเอากันแค่นี้
เชียงของ อืม
อ๋อไปที่ตำบลเวียงเช่นกันแต่
ที่เชียงของ
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ใช่ค่ะ เอ คิว ไอ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ไม่น้อยเหมือนกัน PM สองจุดห้า อาจจะดูน้อยหน่อยจากสองพื้นที่แรกนะคะแต่ก็สามร้อยสิบสี่ค่ะ
โอเค อธิบายกันนิดหนึ่งที่เชียงของเนี่ยที่เชียงของเนี่ยจะเป็นข้อมูลตอนห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ด
เมื่อวานอืม
แต่แม้กระนั้นสถานการณ์
โอ้โหสูงมาก
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วคนแม่สายไม่ทนแล้วคนเชียงรายก็ไม่ทนละ
ไปไปมาๆนะ อำเภอแม่สายของเชียงรายเนี่ยเป็นอำเภอที่หนักสุดเลยนะ ทั้ง เอ คิว ไอ ทั้ง PM สองจุดห้า
ค่ะสาหัสสุดอะ
เป็นเมืองในหมอกขนาดแท้และดั้งเดิมแต่เป็นหมอกพิษ
ใช่ออกจากบ้านไม่ได้ถ้าพูดง่ายๆนะ
เมื่อวาน เอ่อ คนแม่สายเขาไม่ทนเขารวมตัวกันแล้วก็เรียกตัวเองว่าเครือข่ายภาคเอกชนและประชาชนอำเภอแม่สาย
คน ค่ะ
นำโดย นำโดยคุณเสวตยนต์ศรีสมุทรรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงราย
อืม ค่ะ
เขารวมตัวกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอแม่สาย เมื่อวานนะยื่นหนังสือเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน
จากพม่า
ที่ มันพัดข้ามแดนจากเมียนมาเข้ามาซ้ำเติมเข้ามาทำให้เกิดวิกฤตแถวๆแม่สาย
อืม
ก็ว่ากันไปประมาณนั้นนั่นนะครับก็อย่างที่กราบเรียนนะ เขาก็ตั้งใจว่าเขาจะเดินไปแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์แถวๆด่านแม่สายบอกให้ทางฝั่งเมียนมารู้นะทนไม่ไหวแล้ว
เออ แต่
ปรากฏว่าเดินไปไม่กี่ก้าวถอยกรูด
เดินไปไม่ไหวค่ะ
PM สองจุดห้า ห้าร้อยสี่สิบสาม ไมครอน
อย่าไปเลย
ตาย
เดี๋ยวมันจะสูดควันพิษเข้าไป
ตายกลับบ้าน
ค่ะ กลับบ้านเถอะ
เราจะต่อสายไปที่
คุณตรศักดิ์ศรีทิพันธ์ค่ะ เป็นที่ปรึกษาของการค้าจังหวัดเชียงราย แล้วก็อยู่ในเครือข่ายประชาชนผู้เดือดร้อนจากปัญหาควันข้ามแดนแม่สายด้วยนะคะ
โอเคสักครู่เดียวเราจะไปกัน
ไปกันที่คุณตรศักดิ์เลยแล้วกันนะคะ
เร็วๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตรศักดิ์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับผม
ค่ะ
ผมจะแปลง
ศักดิ์ศรีพันธ์ครับ
ผมจะแปลงภาษานักสิ่งแวดล้อมเป็นภาษาที่ชาวบ้านหลากหลายกลุ่มเข้าใจง่ายๆก็แล้วกันเอาเป็นว่าวิกฤตแม่สายขณะนี้ปัญหาหลักจริงๆก็คือควันที่มาจากทางฝั่งเมียนมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
เกินครึ่งเนี่ยมาจากทางฝั่งเมียนมาทางฝั่งประเทศไทยไม่ถึงครึ่งถูกถูกต้องนะ
เราต้องบอกว่ามากกว่าครึ่งด้วยซ้ำที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน
อ๋อมากกว่าครึ่ง
เกินครึ่งเนี่ยมันพัดมาจากเมียนมาโอ
ครับ
เออมาเต็ม
เค
ใช่ครับ
เต็มอืม
โอเค ทีนี้ทีนี้ทางฝั่งเมียนมานะจุดกำเนิดควันที่พัดเข้ามาซ้ำเติมแถวๆแม่สายเนี่ยมันเกิดจากไฟป่าหรือ เกิดจากการเผาไร่ อะไรเป็นประเด็นหลักทางฝั่งเมียนมา
ประเด็นหลักของฝั่งเมียนมาครับก็คือนะครับ ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือเป็นการเผานะครับพื้นที่เกษตรนะครับ เพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดฮอตสปอตในบริเวณนะครับรัฐฉานของฝั่งพม่านะครับทำให้เกิดหมอกควันกระแสลมก็เลยพัดเข้ามาปกคลุมที่อำเภอแม่สายครับ
โอเค โอเคโอเคย้ำอีกครั้งถ้าทางฝั่งประเทศไทยใน hotspot ของเรามักจะอยู่ในเขตป่าแต่ทางฝั่งเมียนมาใกล้ๆกับแม่สาย hotspot หลักๆมันจะอยู่ในเขตพื้นที่เกษตรมีการเผาพื้นที่เกษตรและมันจะอยู่ในบริเวณลัดฉานที่ติดกับแม่สายโดยเฉพาะเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
พื้นที่เกษตรเขาเผาทำไมอ่ะเออ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็มีการปลูกพืชนะครับ เกษตรนะครับ เพื่อ นำไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ ในประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะนำเข้ามาในประเทศไทยหรือว่าส่งออกไปยังประเทศจีนนะครับซึ่งพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยเป็นพื้นที่เพาะปลูกที่ลาดชัน
โอเค ที่ลาดชัน
อ๋อ เป็นที่ลาดชัน
ที่ลาดชันเป็นเขาเป็นป่าเป็น
อืมเขาอะเชิงเขาเป็น
ที่ลาดชันอืม
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ที่ลาดชันเป็นเขาที่เขามักนิยมใช้ปลูกข้าวโพดกันเหมือนกับจังหวัดน่านของเราสมัยหนึ่งนะโอเคเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ
และหลักๆเลยก็คือข้าวโพด
อืม อืม
ครับ
ป้อนโรงงานอาหารสัตว์ทั้งทางฝั่งจีนด้วยและประเทศไทยด้วยอืม อืม
ครับในส่วนหนึ่งครับเท่าที่ทราบนะครับรายละเอียดจากการวิจัยแล้วก็ตัวเลขจากการนำเข้าทางด่านแม่สายครับ
เอ๊ะทีนี้ทีนี้ผมสงสัยจังเขาเผาไร่ข้าวโพดทำไมและตัวข้าวโพดมันมันมันไม่เสียหายเหรอ
ไม่เสียอืม
คือเขาเก็บเกี่ยวก่อนมันเหลือแต่ตอซังแล้วก็เผาตอซังหรืออย่างไรครับ
ก็ในนี้ในในส่วนของภาคเกษตรนะครับผมก็คงอาจจะไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการทำเกษตรมากนักแต่ปัญหาที่ชัดเจนก็คือการทำไร่ของเขาอะนะครับในการเก็บเกี่ยวผลผลิตทำการเผานะครับโดยนะครับไม่สามารถที่จะใช้เครื่องจักรในการ
อืม
เก็บเกี่ยวได้อย่างเต็มที่เช่นรถไถรถแทรกเตอร์โดยพื้นที่เนี่ยพื้นที่ในการปลูกเขาอะเป็นที่ลาดชันนะครับการประหยัดต้นทุนแล้วก็การทำได้เร็วที่สุดก็คือการเผาครับ
อ๋อมันไม่ อ๋อเขาใช้วิธีนี้เป็นเครื่องมือ
โอ้ครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วสภาพเอิ่มสภาพ
เป็นเขาภูเขา
สภาพมันเป็นเขาเป็นที่ลาดชันใช้เครื่องมือเครื่องจักรใช้แทรกเตอร์ใช้เครื่องเก็บเกี่ยวไม่ได้ก็เผามันเลยโอ
อืม
เผามันเล้ยครับ
ก็เลยเกิดควันพิษขนาดใหญ่อืม
โอ้โห โอ้โหเขาเขาเขาปลูกกันเยอะเหรอแถวแถวทางฝั่งลัดฉานข้าวโพดอ่ะ
ก็ หากประเทศไทยมีการนำเข้าสินค้าทางการเกษตรเช่นข้าวโพดอย่างเงี้ยเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับก็คงจะมีการคล้ายๆกับว่าเป็นลักษณะการส่งเสริมนะครับให้ประเทศเพื่อนบ้านได้ปลูกแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับเพราะว่าสัง้เกตว่าจังหวัดน่านนะครับเคยเป็นลักษณะนี้แต่ตอนนี้จังหวัดน่านได้มีการรณรงค์นะครับให้หยุดปลูกนะครับก็คงจะทะลักเอาไปปลูกในแถบประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
โอ ฮะ โอ้ครับภาษีนำเข้าข้าวโพดจากเมียนมามันศูนย์เปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมฮะ
อืม
ครับใช่ครับ
ปลูกเมียนมามันก็เหมือนกับปลูกในเขตประเทศไทยนี่แหละเพราะภาษีมันศูนย์เปอร์เซ็นต์โอ้เข้าใจแล้ว
อืมไม่โดนภาษี อืม
ครับ
โอ้ครับครับเห็นเห็นบอกว่ากลุ่มทุนไทยข้ามฟากข้ามแดนไปส่งเสริมการปลูกข้าวโพดทางฝั่งเมียนมาเหรอครับ
ในส่วนหนึ่งข้อมูลที่ ในส่วนของผมเนี่ยยืนยันไม่ชัดเจนนะครับแต่ลักษณะนะฮะในการทำการเกษตรนะครับการเป็นนายทุนให้แล้วก็รับซื้อเนี่ยเป็นลักษณะที่ นายทุนไทยนะครับนิยมใช้แล้วก็เป็นลักษณะการทำการตลาดนะครับการทำการค้าที่ได้ผลด้วยครับ
อ๋อครับครับครับใช้วิธีการที่เรียกว่า
อืม
contract farming ไปส่งเสริมให้ปลูกแล้วก็รับประกันทางการตลาด ตั้งโต๊ะรับซื้อจากคนที่ไปส่งเสริมอ๋อเข้าใจละ contract farming ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
เป้าหมายหลักอยากจะให้ภาครัฐช่วยยังไงในภาวะที่ตอนนี้มันถือว่าวิกฤตมากๆแล้วค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับเมื่อวานนะครับเราได้ระดมชาวแม่สายนะครับเพื่อเรียกร้องนะครับให้ รัฐบาลเห็นความสำคัญกับปัญหานี้อย่างจริงจังครับก็มีการ
ครับ
ขอระยะเร่งด่วนเพื่อ แก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ก็คือให้ภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ประกาศภัยฉุกเฉินทันที
ประกาศภัยฉุกเฉินอืม
นะครับหรือว่า ครับ หรือว่าประกาศเป็นสถาน สถานที่ควบคุมมลภาวะทางอากาศให้กับพวกเราชาวแม่สายแล้วก็บริเวณใกล้เคียงด้วย
ครับ
ครับ
ครับการในระยะฉุกเฉินอยากให้รัฐประกาศให้แม่สาย เป็นเขตภัยฉุกเฉินหรือเป็นเขต
ภัยพิบัติอืม
ใช่ครับ
ควบคุมอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรกับแม่สาย
เออมันจะทำให้หยุดเผาได้เหรอคะหรือยังไงคะ
มันจะทำให้หยุดอะไร
หยุดเผาเนี่ยคงลำบากเพราะ <laughs> การเผาใครเผาไม่รู้แต่คนที่เดือดร้อนก็คือคนเราคนแม่สายคนประเทศไทย
เออ ค่ะ
แต่ถ้ามีการประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยรัฐบาลสามารถ หรือผู้ว่านะครับสามารถนำเงินกองทุนฉุกเฉินต่างๆนะมาช่วย
อ๋อครับ
บำบัด ประชาชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนอุปกรณ์ป้องกันฝุ่น
ครับ
PM สองจุดห้า เช่นหน้ากากยาเวชภัณฑ์และที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ เครื่องฟอกอากาศจำเป็นมากนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางครับผมอยากให้
ครับครับ
อืม
รัฐบาลนะครับเร่ง
ครับ ครับ
ช่วยเหลือเราในตอนนี้ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่คือเรื่องด่วน
หมายความว่าการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินมันจะทำให้ผู้ว่ามีอำนาจตามกฎหมายในการที่จะเอางบประมาณมาดูแลมาแก้ปัญหา
ครับ ใช่ครับ
มาปะทะปะทังเฉพาะหน้ากันไปก่อนได้ไม่เช่นนั้น
ครับ
ควักงบประมาณมาดูแลกันไม่ได้ถูกไหมฮะ
ถ้าไม่ประกาศพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวอย่างเช่นหน้ากากตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลจะดูแลกันอย่างไรว่ากันไปประมาณนั้นถูกไหมฮะ
อืม เครื่องฟอกเครื่องฟอก อืม
ครับทุกวันนี้นะฮะ
นอกเหนือ ครับ
ทางอปทในพื้นที่นะครับทางอำเภอนะครับก็ ทุเลาเบาบางเพียงแค่ปลายเหตุนะครับเช่นการใช้น้ำฉีดเพื่อเพิ่มความชื้นในอากาศก็ไม่สามารถที่จะทะลุทุเลาเบาบาง
โอเค โอเค
วิกฤตได้ครับ
โอเคโอเค
อืม
ข้ามช็อตเลยมองระยะปานกลางระยะยาวๆเมื่อเรารู้ว่าต้นตอของควันมันมาจากการเผาไร่ข้าวโพดแถวๆรัฐฉาน
ยาว
ครับ
เรายื่นข้อเสนอไปที่รัฐอย่างไรครับในประเด็นนี้ครับ
อืมแก้แบบยั่งยืนอืม
การแก้แบบยั่งยืนของเรานะครับที่เรานำเสนอไปนะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการเกษตรนะครับก็อยากจะให้ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับศึกษานะครับผลกระทบจากการนำเข้านะครับข้าวโพดอาหารเลี้ยงสัตว์นะครับนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยให้มีการศึกษาอีกครั้งหนึ่งให้มีการยกเลิกการอัตราการนำเข้าเนี่ยภาษีเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
เพื่อศึกษาใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีผลกระทบอย่างไรกับชาวบ้านในพื้นที่บ้างนะครับ
อืม อืม อืมอืม
และอีกประการหนึ่งนะครับที่สำคัญคืออยากให้รัฐบาลนะครับ ได้ยกระดับปัญหาเนี้ยเป็นระดับอาเซียนบวกหนึ่ง นะครับไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนมาบริหารประเทศนะครับก็ขอนะครับว่าพยายามผลักดันตรงนี้ให้เป็นวาระของประเทศวาระอาเซียนนะครับการที่เราคุยกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในระดับยั่งยืนได้นะครับ
อืม ครับครับเพราะเพราะฮอตสปอตมันไม่ได้มีหนาแน่นเฉพาะทางเมียนมาทางฝั่งลาว
อืม
ใช่ครับ
ก็เยอะลาวก็เยอะ
ใช่ครับ
โดนขนาดทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
อืม ใช่ครับ
อืมโอเคนี่ก็คือระยะยาวกราบขอบคุณมากครับขอเป็นกำลังใจครับคุณตระศักดิ์
เป็นกำลังใจให้นะคะชาวเชียงราย
สู้ๆ
ครับผมสู้อยู่แล้วครับเต็มที่ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเต็ม
ขอบพระคุณ
ครับ
ที่ค่ะขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณมากครับ
คุณตรศักดิ์นะคะศรีธิพันธ์ค่ะที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดเชียงรายอยู่ในเครือข่ายประชาชนผู้เดือดร้อนจากปัญหาควันข้ามแดนแม่สาย